เศรษฐีนีหมื่นล้านสาวชาวจีนชื่อไต้ซิ่วลี่ เธอใช้ชีวิตหรูหรา มีคฤหาสน์ใหญ่โต มีเครื่องบินส่วนตัว และชื่อเสียงมาก การใช้ชีวิตของเธอทำเอาหลายคนต่างพากันอิจฉาเธอ แต่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ ชีวิตคู่ของเธอไม่ได้ราบรื่นนัก เพราะสามีชาวอังกฤษชื่อโทนี่ ตัดสินใจหย่าและขอเพียง 1 ล้านปอนด์หรือราว 43.7 ล้านบาท โดยปฏิเสธสินสมรสที่เขาจะได้ครึ่งหนึ่งจากอาณาจักรหมื่นล้านหยวนของภรรยา ไต้ซิ่วลี่เกิดในยุค 60 ที่ฮาบิน เธอเรียนเก่งจนได้เข้ามหาวิทยาลัย ก่อนเข้าทำงานที่ฮาบินเดลี่ เธอเป็นนักข่าวมีฝีมือ จนเธอเริ่มหมด passion ในการเป็นนักข่าว เธอจึงตัดสินใจลาออกและไปเสี่ยงโชคที่จูไห่ ช่วงเศรษฐกิจพิเศษกำลังเฟื่องฟู ต่อมาได้ไปเรียนต่ออังกฤษ และที่นั่นเองทำให้เธอได้พบรักกับโทนี่ ครูคณิตศาสตร์เชื้อสายขุนนางเก่า ทุกอย่างในชีวิตคู่ของเธอดูไปด้วยดี จนทั้งคู่ตัดสินใจแต่งงานในปี 1993 เธอมักจะเดินทางไปกลับระหว่างประเทศจีนและประเทศอังกฤษ จนเธอได้เห็นโอกาสในการลงทุนที่ไม่มีใครสนใจ เธอได้ปรับปรุงอุโมงค์ป้องกันภัยเก่าทำเป็นย่านการค้า ผลงานแรกของเธอในชื่อโครงการเหรินเหอ กลายเป็นความสำเร็จยิ่งใหญ่ สร้างรายได้ทะลุ100 ล้านต่อปี และเธอได้ต่อยอดสู่ธุรกิจอสังหาทั่วประเทศ สุดท้ายเธอก้าวขึ้นเป็นเศรษฐีนีอันดับต้นๆของจีน ทรัพย์สินรวมสูงสุดกว่า 1.4 หมื่นล้านหยวน หรือราว 6.44 หมื่นล้านบาท เธอประสบความสำเร็จด้านการทำงานเป็นอย่างมาก แต่กลับไม่ประสบความสำเร็จด้านชีวิตคู่ ขณะที่ภรรยากำลังไล่ล่าหาความสำเร็จ โทนี่กลับรู้สึกแปลกแยก เขาไม่เข้าใจชีวิตที่เต็มไปด้วยเครื่องบินเจ็ต งานเลี้ยงหรู และเสื้อผ้าราคาแพง โทนี่คิดถึงชีวิตเรียบง่ายที่ประเทศอังกฤษ ห้องเช่าเล็กๆ อาหารที่สองคนช่วยกันทำ แม้ลำบากแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ช่องว่างระหว่างค่านิยมและวิถีชีวิตทำให้ทั้งคู่ห่างไกลขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายโทนี่เลือกทางออกที่ต่างไปจากที่สังคมคาดหวัง เขาไม่ต้องการคฤหาสน์ไม่ต้องการหุ้นในบริษัทใหญ่ โทนี่ตัดสินใจขอหย่ากับไต้ซิ่วลี่ โทนี่ขอเพียง 1 ล้านปอนด์สำหรับใช้ชีวิตกับลูกชายอย่างเรียบง่ายและสงบมากกว่า หลังจากที่ทั้งคู่ได้หย่ากัน ไต้ซิ่วลี่ก็เดินหน้าต่อ ขยายธุรกิจสู่ต่างประเทศ และปี 2021 ยังได้เป็นผู้ถือหุ้นสโมสรฟุตบอล Reading FC ของอังกฤษ เธอยังคงเป็นตำนานธุรกิจของจีน ส่วนโทนี่กลับไปบ้านเกิดชนบทในอังกฤษ ซื้อบ้านเล็กๆ กลับมาสอนหนังสือ และอุทิศเวลาให้เด็กยากจนโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เขาอาจไม่ได้มีทรัพย์สินระดับพันล้าน แต่กลับได้ชีวิตที่เรียบง่ายดั่งที่ใจต้องการ ถ้าสมมติคุณเป็นโทนี่ คุณจะตัดสินใจกับชีวิตยังไง ระหว่างใช้ชีวิตแบบสุขสบาย มีครบทุกอย่างในชีวิต กับใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ถ้าชอบคลิปฝากกดติดตามด้วยนะ